สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ผมเห็นข่าวนี่ผม ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยมันจุกนะมันจุก เนี่ยตรงนี้นะ มันไม่มีใครอยากให้เกิดฝั่งไทยก็ไม่อยากให้เกิดหรอก ไอ้ฝั่งเขมรนี่ก็ โดนล้างสมองนะ แต่มันเกิดมาแล้วนะมันก็ต้องเกิดความสูญเสีย เขาก็ต้องปกป้องประเทศเขานะ ไอเราไปรุกรานเขาก่อนนะ จุงกะเมียโอบอมโอน ชาวไทย และชาวกัมพูชานะ เสียมเรียบซัวนะ อันนี้ผมจะเอามาพูดนะเรื่อง ความสูญเสียนะ กับการปะทะกันนี้ มันไม่มีใครดีหรือไม่มีใครแย่ไปกว่ากันนะ นอกจากคนที่เขาจะฉลาดเท่านั้นนะเขาถึงจะเอาตัวรอดนะ ผมเห็นข่าวนี่ผมสะเทือนใจมากเลยนะ ไอ้เกิดจากความสูญเสีย ของคนเขมรนะทหารกัมพูชานะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าผมพูดถึงว่าภาพรวมที่มันออกมานะ ผู้นำรัฐบาลนะ ก็ไม่ได้ มาเก็บศพทหารนะทหารเขมรกัมพูชานะ ส่วนฝั่งไทยนี่ เขาก็ทำหน้าที่ของชายชาติทหารนะ ช่วย ดูแลคนที่สูญเสียนะ ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่า พระไปเด้งนะนั่นก็หมายความว่า มันเกิดจาก ผู้นำและ ประชาชนนะ มันมองศักยภาพนะประสิทธิภาพของ จริยธรรมนะ มนุษยธรรมนะ มนุษยธรรมนะ ความเมตตานะ กับ ข้อเท็จ ความเป็นจริงเนี่ย การบิดเบือนนะ ผมเห็นข่าวนี่ผม ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยมันจุกนะมันจุกเนี่ยตรงนี้นะ มันไม่มีใครอยากให้เกิดฝั่งไทยก็ไม่อยากให้เกิดหรอก ไอ้ฝั่งเขมรนี่ก็ โดนล้างสมองนะ แต่มันเกิดมาแล้วนะมันก็ต้องเกิดความสูญเสีย เขาก็ต้องปกป้องประเทศเขานะ ไอเราไปรุกรานเขาก่อนนะ ลองคิดย้อนหลังดูดีๆนะย้อนคิดหลังอยู่ดีๆถ้าเราไม่ไปวุ่นวายเราไม่ไปยุยงเขานะ เรารู้ว่าประเทศเรานะ ไอ้ขาดนามาทำงานเราก็มาทำงานอยู่บ้านเขาแล้วนี่ ขอทานเราก็มาหากินอยู่บ้านเขาแล้วนี่ ทำไมเราโดนผู้นำ ยุยงอะไรเราทำไมถึงเชื่อเขานี่แล้วความสูญเสียเป็นไงตอนนี้ความสูญเสียเป็นไง ก็จังหน้ากันแน่ก็จังหน้า เธอเจอบ้านนี้นี่ มีแต่มันนึกเงือบ เงือบอ้อเฮ้ยนี่ เงือบก็มันยั่วศพมันยั่วโอ้ยโตลบปะเตี้ย บ้าน นะเอาศพกลับประเทศก็ไม่ได้นะเม่นหนึ่ง ออกข่าวเนี่ยว่าเม่นนี่ พี่น้องกัมพูชาเนี่ยดูข่าวในเฟซก็รู้ตัว ไม่ใช่ว่าโง่จะขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเปรียบเทียบเป็นไงดีนี่ ไอ้คนตาดำๆประชาชนตาดำๆเนี่ย สูญเสียนะ อันนี้ผมออกมาพูดถึงว่า ประสิทธิภาพนะประสิทธิภาพนะ ระหว่างสองประเทศนี่ ทำไมเราต้องมาสูญเสียเนี่ย ไอ้คนไม่มีอยู่แล้วมันก็ไม่มีอีก ไอ้ประเทศที่มันไม่มีก็คือประเทศที่มันไม่มีอีกอ่ะ เรารอให้ประเทศ เขมรนี่ล่มสลายไปล่มสลายไปเลยนี่ อันนี้พูดแบบตรงๆนะ ไม่ได้ไปว่าใครนะแต่ว่านี่มันจุกตรงนี้นะ ไม่มีใครเขาอยากให้เกิดแต่เขาต้องปกป้องประเทศเขา ลองย้อนมองไปเนี่ยลองย้อนมองไปย้อนล่างๆเนี่ย นับถอยหลังดูไปเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยลองคิดดู นี่ศพก็ยังไม่ได้เก็บ กลิ่น ถึงจังหวัดอุดรมีชัยนี่3 กิโลเนี่ยจากปราสาทตาควายเนี่ย มาก็ฮ้อนนี่ วิญญาณเนี่ย ตายเป็น โอ้ มาปกปิดข้าวนะ จุกตรงนี้จุกตรงนี้พูดไม่ได้นะ ออกุล ดูคนไทยเขาสามัคคีนี่เขารักกันเนี่ย เขาปกป้องประเทศชาติเขานะ ผมไปก่อนนะผมพูดได้แค่นี้แหละ